สวัสดีครับ ผมกันต์ กันตถาวรครับ วันนี้ที่ผมมาที่พารากอนครับ ผมจะนัดสาวออกเดท ผมพูดเล่น จริงๆนะครับ ผมนัดผู้โชคดีจากกิจกรรม Finelinista with Supta นะครับ จาก Facebook ของ FinelineFashions มาร่วมกิจกรรมของผม แล้วก็รับของรางวัลจากผมไปเลย กิจกรรมที่ว่านะครับก็คือการที่โพสต์รูปของตัวเองลงไปในแฟนเพจของเรานะครับ แล้วก็ดูว่าใครได้รับการกดไลค์มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ และได้รับของเซอร์ไพรส์จากผม วันนี้เราได้ผู้ชนะนะครับ และคนคนนั้นก็คือ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณขิงใช่ไหมครับอย่าเข้ามาอีกนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
ค่ะลลิดาวิษณุวงศ์ขิงค่ะ
ร่วมกิจกรรมกับเราใช่ไหมครับโพสต์รูปมากี่รูปเลย
ค่ะใช่ ส่งรูปไปเพียงรูปเดียวเท่านั้น
รูปเดียว และได้รับการกดไลค์ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
7,789 คะแนนถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ย คุณมีหน้ามาปะเนี่ย
โอ้ยแฟนคลับเยอะค่ะพี่กัน
แฟนคลับเยอะ ดีเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมารับของรางวัลจากผมถูกไหมครับ รู้ไหมครับว่าผมจะให้อะไร
คือตอนนี้ยังไม่ทราบเลยบอกตามตรง
ของรางวัลของผมจะอยู่ในนี้ครับ เพราะฉะนั้นเซอร์ไพรส์วันนี้ครับ ผมจะมาเลือกสินค้าพร้อมกับคุณด้วยตัวเองเลย พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วตามผมเข้าไปเลือกเลยครับ เอ้ยผมว่าตัวนี้ก็น่ารักนะผ้ายืดดีด้วย
ค่ะ summer เนาะ
ใช่ summer เราต้องสีสันสดใส จริงไหมครับ
เดี๋ยวเราคือ
โอเค
เอายังไงดีเอ่ย
ชอบตัวไหนไหมลองบอกเลยฮะ
อยากได้ชุดที่สามารถแบบ improvise ได้แบบที่พี่กันต์บอกใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนออกงานก็ได้เดินเที่ยวก็ได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นลองดูไหม
ผมลองเลือกก่อน ถ้าตัวนี้ล่ะ
สิ
นี่แหละครับ ผมว่าสีก็ดูสดใสดีนะ
อืม โอ้ยก็เก๋ดีค่ะพี่กันแต่หนูนึกไม่ออกข้างล่างจะใส่กับอะไร นั่นคือประเด็นเนาะ
โอเค ยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรเราเลือกทั้งร้านเลยครับอยากได้อะไรลองเลือกเลยครับ
ใช่ คือประเด็นได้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 หนูลองดู
วันนี้เราตามใจเราเป็นเจ้ามือเอง
อืม ถูกใจอันนี้ค่ะพี่กัน
อันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเดรสอ๋ออยากใส่ทั้งกลางวัน
ใช
กลาง่คืนใส่เดินห้างก็ได้ใส่ไปงานก็ได้
สมมติว่าหนูอาจจะใส่แบบ ใช่เออวันหลังจะใส่แจ็คเก็ตสูททับมาแต่ตอนกลางคืนนี่ก็ถอดเลย
โอเคเซ็กซี่ด้วย
ประมาณนั้น
ชอบตัวนี้
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวให้ลองเลยว่าถูกใจหรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจเราเปลี่ยนใหม่ได้
ได้
ลองเลยดีไหมครับ
ลองได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับห้องลองครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้คุณขิงกำลังลองชุดให้ผมดูอยู่นะครับว่าชุดที่เธอเลือกจะสวยถูกใจทั้งเขาและผมหรือเปล่านะครับแต่สำหรับคนอื่นๆนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมกับไฟไลน์นะครับก็ลองส่งความคิดเห็นกันเข้ามาได้เพื่อคราวหน้าผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับแล้วก็อยากได้ของรางวัลเซอร์ไพรส์จากดาราคนไหนที่คุณชื่นชอบนะครับส่งกันเข้ามาเลยครับความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับใน Facebook FinelineFashions ดีไม่ดีคราวหน้าผู้ที่โชคดีอาจจะเป็นคุณและคนที่คุณได้รับการเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นดาราที่คุณชื่นชอบก็ได้ เอาละครับผมว่าตอนนี้คุณขิงน่าจะเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูกันนะครับว่าเซ็กซี่ขนาดไหน โอ้โหสวยเชียวเป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบค่ะตื่นเต้นประทับใจ
ตื่นเต้นด้วย
อยากใส่
ผมว่ามัน
มันยังโล่งไปใช่ไหม
ขาดอะไรอย่างหนึ่ง ดูแล้วครับเครื่องประดับตามมาครับเอ้ยอันนี้อาจจะสวยก็ได้ครับลองอีกทีครับขออนุญาต
ขอโทษทีนะคะพี่
บอกแล้วครับต้องตามใจฮะ เขาเป็นผู้โชคดีเนาะเราทำไงได้ ผมว่าโอเค นะจริงไหมเป็นครับวันนี้เซอร์ไพรส์จากกันเขาถามว่าทั้งชุดทั้งสร้อยชอบไหมครับ
ลงตัวค่ะคือแบบว่าลงตัว
โอเค
ชอบค่ะพี่กัน
เห็นไหมครับกิจกรรมง่ายๆนะครับจาก Facebook fineline Fashion นะครับแค่ส่งรูปเข้ามาโพสต์กดไลค์มากที่สุดก็ได้ของไปแล้วแค่นั้นเองได้เจอผมด้วยนะครับโอเควันนี้กิจกรรมของเรา อาจจะเลือกชุดอะไรต่อไหม เดี๋ยวอยากได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวอาจจะมีต่อค่ะพี่กันว่าถูกใจมาก
ถูกใจดีชอบของฟรีไปครับเลย
ค่ะ
วันนี้นะครับผู้โชคดีของเราคุณขิงนะครับก็ได้เข้าไปเลือกเสื้อผ้าของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นเซอร์ไพรส์จากผมเองนะครับจากกิจกรรม Finelinista with Supta นะครับของ Facebook fineline Fashion นะครับคราวนี้เป็นครั้งแรกเท่านั้นเองนะฮะต่อไปอาจจะมีอีกหลายๆท่านเลยนะครับและวันนี้นอกจากที่ผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้แล้วนะครับทางผลิตภัณฑ์ไฟน์ไลน์ก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณน้ำ ขิง พอแล้วออกมา ช้อปปิ้งไม่เลิกช้อปปิ้งไม่เลิก นี่ได้ไปเยอะแล้วพอแล้ว
ใช่ได้ไปเยอะมากจริงๆ
แค่ถามความรู้สึกก่อนเลยครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆก็คืออย่างแรกต้องขอขอบคุณพี่กันต์
ครับ
กันตถาวรรวมถึง
โอ้ยขอบคุณครับ
Facebook fineline Fashion นะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นและมอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์
ครับ ใช่แค่โพสต์รูปใช่ไหมครับมีคนมากดไลค์ก็ได้มาเลือกเสื้อผ้าไปเลยใช่ไหมครับและนี่ครับคือเซอร์ไพรส์จากผมนะครับทั้งเสื้อทั้งสร้อยอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ที่ผมมอบให้แต่นอกจากนั้นนะครับเรายังมีเซอร์ไพรส์จากผลิตภัณฑ์ไฟไลน์ด้วยครับนี่เลยครับนี่เลยครับ
จริงๆค่ะโพสต์รูปใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไฟไลน์ซักผ้าสูตรเข้มข้นนะครับแล้วก็รีดผ้าสำหรับเตารีดไอน้ำมอบให้กับคุณขิงไปเลยนะครับเพราะในเมื่อมีเสื้อผ้าสวยๆแล้วก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆไว้สำหรับการดูแลที่ดีด้วยครับผมรับไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่กัน
ยินดีครับวันนี้นะครับคุณขิงกับผมนะครับเป็นเจ้าของกิจกรรมนี้นะครับผู้รับโชคกับผู้มอบโชคคงจะต้องลาไปก่อนในวันนี้นะครับสำหรับคนอื่นที่อาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็ส่งคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับที่ Facebook fineline Fashion อยากได้รับของจากดาราท่านไหนหรือศิลปินคุณที่คุณชื่นชอบนะครับส่งกันมาเยอะครับและขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆในคราวนี้ด้วยเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ